สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับ 4 ตุลาคมนะครับกับผมแอค KodAct นะครับอัปเดตข่าวสารของทีมหงส์แดงเรากันนะครับวันนี้ชี้แจงก่อนนะครับว่าอาจจะพูดเสียงไม่ดังมากนะครับเพราะว่าอยู่ด้านนอกนะครับของห้องที่พักก็กลัวจะไปรบกวนคนอื่นตอนเช้าด้วยนะครับมาอัปเดตกันวันนี้มีปรีวิวนะครับลิเวอร์พูลบุกเยือนแอสตันวิลล่าจัดหนักจัดเต็มสถิติความพร้อมต่างๆตัวที่คาดรวมไปถึงเบื้องหลังนะครับดีลที่เราไปปล่อยบรูว์สเตอร์ออกไปมันเกิดขึ้นเพราะอะไรรวมไปถึงเปิดตัวแข้งใหม่ด้วยนะครับ1คนเป็นใครเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บนะครับยาหม่องสมุนไพรตาจอมทองยาไทย1 2 3นะครับผลิตภัณฑ์เหล่านี้ซื้อได้ตามแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพเลยนะครับ รวมไปถึง Premium Craft Pizza นะครับพิซซ่าสไตล์นิวยอร์กนะครับก็มี4สาขาในกรุงเทพมหานคร นิชดาธานีนวลจันทร์เซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็สาขาที่ A1 อารีนะครับการันตีความอร่อยนะครับโทรสั่งได้เลย 02-105-455 นะครับ นะก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับวันนี้มาดูกันที่ ข่าวสารกันนะครับแป๊บหนึ่งนะผมใช้แพดแล้วมันมึนๆมาแล้ว นะครับ อ่ะ มาดูกันที่โปรแกรมการแข่งขันกันก่อนนะครับ นะคืนนี้ลิเวอร์พูลนะครับเตะในเวลา 1:15 น.เอาอย่าง เตะดึกนะครับถ่ายทอดสดทาง True Sport HD 1 นะครับ ก็ดึกหน่อยแต่ผมก็เชื่อว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลก็ต้องดูนะครับนะมาดูความพร้อมครับ ลิเวอร์พูลนะครับ ความพร้อมฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับก็ลิเวอร์พูลได้ลุ้นครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันอาจจะกลับมามีชื่อเป็นตัวสำรองนะครับเพราะว่า กลับมาซ้อมได้ตั้งแต่วันศุกร์แล้วเจนเขาก็บอกว่าเดี๋ยวรอเช็คความฟิตอีกทีหนึ่งดังนั้นแต่ผมก็มองว่าอย่างที่เคยพูดไปแล้วว่า น่าจะได้ตัวสำรองแหละนะครับสำหรับจอร์แดนเฮนเดอร์สันซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับได้กัปตันกลับมานะแต่ส่วนคนที่ยังกลับมาไม่ได้เนี่ยนะครับก็มีหลายคนนะครับสำหรับลิเวอร์พูลเราซาดิโอมาเน่ ติอาโก้คันทาร่าพวกนี้ติดโควิด -19 อาจจะต้องพักประมาณ 1-2 สัปดาห์แล้วก็อาจจะกลับมาได้นู่นหลังเบรกทีมชาติช่วงกลางเดือนนะครับกลางเดือนนี้เจอกับเอเวอร์ตันนู่นนะครับ นะส่วน ทางด้านพวกคอสตาซิมิคานี่ก็ยังบาดเจ็บอยู่โจเอลมาติปก็ยังเจ็บอยู่ซึ่งคาดว่าก็น่าจะหายเจ็บกลับมาหลังจากเบรกทีมชาติเช่นกัน นะครับส่วนทางฝั่งแอสตันวิลล่าเนี่ยนะครับเขาเปิดตัวนักเตะใหม่ครับนะเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยได้ลอสบัคลีย์ไปนะครับ ยืมตัวมา ก็ทางกุนซือของพวกเขานะครับก็บอกว่า เดี๋ยวดูก่อนว่าจะยังไงแต่อาจจะมีชื่อเป็นสำรองเป็นอย่างน้อยนะครับ นะส่วนคนที่แจ็คกิริชเนี่ยมีปัญหาอาการฟกช้ำเล็กน้อยแต่ว่าเขาบอกว่าหายเจ็บกลับมาทันนะครับแจ็คกิริชก็ทัน ส่วนคนที่ไม่ทันนะครับเป็นบิยอนอีเกลนะครับกับ คอสเน่เฮาส์นะครับสองคนนี้ที่ลงเล่นไม่ทัน นะครับ ทีนี้มาดูสถิติกันสักนิดนึงดีกว่าเนาะสถิติที่น่าสนใจนะครับ ลิเวอร์พูลเนี่ย มีสถิติในการที่เล่นกับแอสตันวิลล่าที่ดีนะครับ5เกมหลังสุดที่เจอแอสตันวิลล่าในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเราชนะมา5นัดรวดแล้วนะครับเราชนะมา5นัดรวดแล้วแถมยิงไป15ประตูเสียแค่3ลูกส่วนวิลล่าเอง ไม่ค่อยดีครับ เจอกับเราแล้วเล่นไม่ค่อยดีในช่วงหลัง โดยเฉพาะยิ่งในวิลล่าพาร์คด้วยลิเวอร์พูลไปเยือนวิลล่าพาร์คเนี่ย19นัดหลังสุดลิเวอร์พูลแพ้แค่นัดเดียว นะลิเวอร์พูลชนะไป13เสมอ5ลิเวอร์พูลสถิติดีกว่าอย่างชัดเจนสำหรับ head to head นะครับ ส่วนวิลล่าส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับมาดูสถิติที่น่าสนใจนะกันสำหรับเกมนี้ นะ ถ้าลิเวอร์พูลชนะนัดนี้นะครับเท่ากับว่าลิเวอร์พูลจะชนะ4นัดรวดในการเปิดซีซั่นใช่ไหมครับถ้าทำได้จะทำให้ลิเวอร์พูลนะครับเป็นทีมแรกที่ ชนะ4เกมแรกของซีซั่นได้3ซีซั่นติดต่อกัน นะครับลิเวอร์พูลมีโอกาสยิง61ครั้งจาก3นัดที่ผ่านมา เป็นทีมที่สร้างสรรค์โอกาสยิงได้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะครับ นะส่วนสถิติของมาเน่เนี่ยจริงๆดีมากนะครับเจอวิลล่าเนี่ยยิงไป6ดอกแล้วนะครับแล้วก็ตอนอยู่เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยก็เคยแฮตทริกใส่วิลล่าด้วย นะ ปีที่แล้วก็เป็นคนฮีโร่ที่ยิงเราท้ายเกมให้เราชนะที่วิลล่าพาร์คเนี่ยนะครับแต่ว่าน่าเสียดายวันนี้มาเน่ ติดโควิดก็เลยลงเล่นไม่ได้นะครับส่วนแอนดี้โรเบอร์สันอาจจะเป็นทีเด็ดอีกหนึ่งคนนะครับเพราะว่าแอนดี้โรเบอร์สันเนี่ย ยิง1ประตู ขออภัยโรเบอร์สันในเวลาเจอวิลล่าเนี่ยนะครับใน8เกมหลังสุด ไม่ใช่เจอวิลล่าขออภัยอีกทีนึง8เกมหลังสุดเลยนะครับที่โรเบอร์สันลงเล่นเนี่ยนะครับ จะมีประตูหรือไม่ก็แอสซิสต์7จาก8เกมเรียกได้ว่ามีส่วนร่วมกับประตูตลอดดังนั้น โรเบอร์สันเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทีเด็ดของทีมลิเวอร์พูลเลยนะครับ นะทีนี้มาดู11ตัวจริงกันสักนิดนึงดีกว่านะ11ตัวจริง ฝั่งวิลล่าก็น่าจะ 4-3-3 นะครับก็ผู้รักษาประตูของพวกเขาฟอร์มดีมากนะครับซื้อมาจากอาร์เซนอลนะครับมาร์ติเนสนะ ส่วน ตัวทีเด็ดเนี่ยแน่นอนก็ต้องเป็นพวกกองกลางอย่างจอห์นแม็กกินนะครับตัวรุกอย่างแจ็คเกริชกองหน้าอย่างวัสกินนะครับ แล้วก็ปีกขวาอย่างเทเซเก้พวกนี้ต้องระมัดระวังส่วนฝั่งลิเวอร์พูลเรานะครับ 4-3-3 นะครับก็ น่าจะ เหมือนนัดที่เราเอาชนะอาร์เซนอลมานะครับตัวผู้เล่นนะคล้ายๆนัดนั้นเลยอาริซงเบเกอร์โรเบอร์สันฟานไดโกเมสอาโนนะครับ กองกลาง3คนเกอิต้าฟาบินโยไวนาดุมส่วน3แนวรุกเนี่ยซาร่าฟิมิโนเปลี่ยนคนเดียวครับก็คือมาเน่เนี่ยติดโควิดก็น่าจะเป็นดิโอโกโชต้าเนี่ยนะครับที่ น่าจะได้รับโอกาสออกสตาร์ตตัวจริงเป็นเกมแรกในพรีเมียร์ลีกให้กับลิเวอร์พูลคือเกมที่แล้ว ที่เจอกันในลีกครับเจอกับอาร์เซนอลเมื่อวันพฤหัสเนี่ยอันนั้นเป็นการออกสตาร์ทเกมแรกแต่อันนั้นมันในลีกครับแต่อันนี้ในพรีเมียร์ลีกนะน่าจะเข้าใจกันประมาณนี้นะที่แล้วก็เพิ่งยิง พรีเมียร์ลีกนัดที่แล้วก็เพิ่งยิงประตู 3-0 หรือ 3-1 วะ 3-1 ในเกมที่เจอกับอาร์เซนอลด้วยนะครับ นะก็ต้องถือว่าเป็นโอกาสของโชต้าแล้วกันนะครับที่จะได้รับโอกาสพิสูจน์ตัวเองด้วยแล้วก็มันเป็นพิสูจน์สำหรับเราด้วยนะว่าเฮ้ยเราซื้อโชต้ามาเนี่ยถ้าโชต้าทำได้ดีมันแปลว่า เอาล่ะต่อไปนี้เราจะมีตัวที่หมุนเปลี่ยน4คนที่คุณภาพไม่ตกซาร่ามาเน่ฟิมิโน โชต้า อาจจะรวมถึงมินามิโนะด้วยหรือเปล่าอันนี้ ผมกำลังพูดถึงตัวสำรองที่ตัวรุกเราที่เราดีขึ้นนะครับ นะทีนี้มาฟันธงกันดีกว่านะครับฟันธงเนี่ยมาดู มาร์ค ลอเรนสันเจ้าเดิมนะครับ มาร์ค ลอเรนสันตำนานสโมสรเรานะครับแล้วก็เป็นกูรูของทางฝั่ง BBC เขาก็ฟันธงเอาไว้ว่า แน่นอน นะการเจอกันซีซั่นที่แล้วที่วิลล่าปาร์คเนี่ย โอ้ลิเวอร์พูลลากเลือด เก็บ3แต้มได้แต่ตอนแรกโดนนำ 1-0 เกือบจะจบเกมแล้ว ท้ายเกมมาได้ประตูจากแอนดี้โรเบอร์สันกับซาดิโอมาเน่ นะครับ ก็เป็นลิเวอร์พูลเฉือนชนะ 2-1 นะครับอันนั้นซีซั่นที่แล้วที่วิลล่าปาร์คทีนี้ซีซั่นนี้เนี่ย นะครับ ลิเวอร์พูลกับแอสตันวิลล่าเขาบอกว่ากำลังอยู่ในช่วงที่ดีทั้งคู่ลิเวอร์พูลก็ชนะรวด วิลล่าก็ชนะรวดมาต่างฝ่ายต่างดูดีทั้งคู่แต่เขาบอกถ้าลงลึกรายละเอียดเนี่ย มาร์ค ลอเรนสันบอกว่าคุณดูคู่แข่งที่วิลล่าเล่นด้วยในช่วง 2-3 นัดที่ผ่านมาวิลล่า ชนะ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดชนะฟูลแลม2ทีมนี้คือทีมที่ยังยิงประตูใส่ใครไม่ได้เลย นะ ในซีซั่นนี้คือคุณเจอกับทีมที่ ฟอร์มการเล่นไม่ดี ด้วยส่วนหนึ่งนะครับในขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยต่างออกไปเขาเชื่อว่าสุดท้ายจะเป็นลิเวอร์พูลที่ แข็งแกร่งกว่าทั้งรับและรุก บุกไปชนะแอสตันวิลล่า 2-0 นะครับสำหรับในมุมของมาร์ค ลอเรนสันนะครับเพื่อนๆก็ลองฟันธงกันเข้ามาว่าคิดว่าสกอร์จะออกมาเท่าไหร่นะครับ นะอันนี้ย้ำอีกทีหนึ่งสำหรับคนที่เดี๋ยวไม่รู้นะครับว่าเอ๊ะทำไมโคตรแอคถึง ใช้เสียงที่เบาๆแบบนี้นะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าทำไมผมใช้เสียงเบาอ่ะย้ำอีกทีหนึ่งผม มาเที่ยวต่างจังหวัดแล้วตอนนี้มันเช้ามากผมอยู่ข้างนอกก็กลัวเสียงจะไปรบกวนห้องอื่นนะครับ อยู่ตรงระเบียงด้านหน้านะอ่ะมาต่อครับ ถือว่าเป็นโอกาสอันดีของลิเวอร์พูลนะครับเมื่อวานนี้แมนซิตี้สะดุดอีกแล้วนะครับเสมอกับลีดยูไนเต็ด จำได้ไหม นัดแรกเราชนะลีดยูไนเต็ด 4-3 ลากเลือดเลย ลีดยูไนเต็ดไม่ธรรมดานะถูกไหมครับแล้วเนี่ยแมนซิตี้เสมอเลยนะครับ นะ เห็นภาพหรือยังครับว่าจริงๆลีดยูไนเต็ดด้วยสไตล์ที่ press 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 วิ่งวิ่งวิ่งบี้วิ่งบี้มันเล่นด้วยยากนะครับขนาดแมนซิตี้ยังเสมอเลยครับนะแต่ว่าอันนี้คือโอกาสอันดีของลิเวอร์พูลแล้วกันนะถ้า คืนนี้ชนะ จะมี12แต้มเท่าเอเวอร์ตัน นะแต่ว่าเราจะทิ้งแมนซิตี้เนี่ย ไป กี่แต้มอ่ะ6 บวก 2 8แต้มเลยนะครับ ถ้าเราชนะเราจะทิ้งซิตี้8แต้ม คืนนี้ควรที่จะต้องทำให้ได้นะแต่ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันในคืนนี้แล้วก็หลังเกมเนี่ยก็มาเจอกันทีนี้มาดูข่าวอื่นๆกันบ้างครับมาดู ตลาดซื้อขายขาออกของเรา มาโก้กูยิตเนี่ยที่ได้ลงเล่นไป2นัดในเกมลีกครับที่เจอกับลินคอนแล้วก็เจอกับอาร์เซนอลนะครับก็เนื้อหอมนะครับล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าเวสต์แฮมกับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยนะครับรายงานจาก Daily Mail เขาบอกว่าเวสต์แฮมกับเซาท์แฮมป์ตัน สนใจที่จะยืมตัว นะครับ มาโก้กูยิตนะกำลังพิจารณา ย้ำอีกทีหนึ่งเวสต์แฮมกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับสนใจที่จะพิจารณายืมตัว2ทีมนี้ต้องการกองกลางครับ ทั้ง เซาท์แฮมป์ตันและเวสต์แฮมเลยแต่ว่าเขาก็มีเป้าหมายของเขาอยู่หลายคนบางคนก็พลาดไปแต่หนึ่งในนั้นที่ตอนนี้ที่พวกเขากำลังจับตาดูก็คือมาโก้กูยิตอาจจะขอยืมแต่ว่า ถ้าดูจากข้อมูลของฝั่งสายหงส์นะครับลิเวอร์พูลเรา ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะปล่อยยืมเลยครับพวกเขาบอกว่าถ้าจะปล่อยจริงๆจะปล่อยขาดเท่านั้น จะปล่อยขาดเท่านั้นราคา20ล้าน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าท้ายที่สุดเวสต์แฮมกับเซาท์แฮมป์ตันจะยื่นมาแบบไหนอาจจะปล่อยยืมแล้วพ่วงออปชั่นซื้อขาดไหมแต่ถ้ายืมอย่างเดียวเนี่ย ลิเวอร์พูลอาจจะไม่ยอมนะลิเวอร์พูลอาจจะเก็บกูยิตเอาไว้จนถึงมกราแล้วค่อยขายอีกทีก็ได้อาจจะเป็นทรงนั้นนะครับ ส่วนการเปิดตัวนักเตะใหม่ของลิเวอร์พูลนะครับนะ จำกันได้ไหมครับมาเซโล ปิตาลูก้าผู้รักษาประตูที่เราเซ็นมาจากฟูมิเนนเซ่นะครับบราซิลวัย17ปีรูปร่างสูง192เซนติเมตรที่อลิซงเบเกอร์ไป scout ฟอร์มมาถึงที่นู่นแล้วนะครับปิตาลูก้าเนี่ย นะ นี่คนกลางนี่นะครับ นะเคยถ่ายรูปแล้วก็ไปซ้อมร่วมกับอลิซงเบเกอร์แล้วก็พี่ชายของอลิซงเบเกอร์คนซ้ายมาแล้ว ก็ข่าวก่อนหน้านี้เราก็รู้กันอยู่ว่าบรรลุข้อตกลงแล้วแต่เราก็ยังไม่เห็นเอ๊ะทำไมลิเวอร์พูลไม่ยอมเปิดตัว ทำไมคว้าแล้วลิเวอร์พูลไม่ยอมเปิดตัวรายละเอียดค่าตัวก็มาแล้วค่าตัวรวมออปชั่น 1.8 ล้านเนี่ย ทำไมไม่มาสักที นี่ครับ มาแล้วครับภาพล่าสุดเนี่ยคือ มาจาก เป็นภาพ จากคลิปวิดีโอการซ้อมของลิเวอร์พูล บางคนอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ก็คนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยครับเห็นไหม ที่อลิซงเบเกอร์มองอยู่นะครับเห็นไหมครับ ลองมองเล็งดีๆอยู่กลางภาพเลยเบลอๆหน่อยเพราะว่าอยู่หลังสุดเลยยืนชิดกำแพงตัวขาวๆ ทรงผมแบบว่า แสกข้างๆแบบนี้แสกแบบ เห็นหัว ตรงนี้หน่อยนะฮะผิวขาวๆเห็นไหมครับอ่ะคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเห็นก็คือมาที่เมลวูดเรียบร้อยแล้วแต่นี่เราเพิ่งเห็นนะลิเวอร์พูลไม่ยอมประกาศด้วยนะครับอาจจะเอาเป็นว่าหลายคนที่กังวลว่าเฮ้ยดีลมันล่มหรือเปล่าทำไมปิตาลูก้าเนี่ยที่วางว่าจะเป็นทายาทอนาคตของอลิซงเบเกอร์เนี่ยไม่มาสักทีมาแล้วนะครับ มาเมลวูดซ้อมกับทีมเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันที่เรื่องราวของบรูว์สเตอร์กันบ้างนะครับมาดูเบื้องหลังการปล่อยลีอานบรูว์สเตอร์ออกจากทีม หลายคนก็อาจจะมีเห็นด้วยไม่เห็นด้วยแต่รู้หรือไม่เบื้องหลังเกิดอะไรขึ้นบ้าง นะเจมส์เพียสนะครับเขียนคอลัมน์แล้วก็ข้อมูลเอาไว้ใน The Athletic UK ไว้อย่างดีเลยเหมือนกันเรามาดูข้อมูลสำคัญตรงจุดนี้ เขาบอกว่าจริงๆเนี่ย เจงคอปอะตัวเจงคอปนะครับอยากที่จะเก็บลีอานบรูว์สเตอร์เอาไว้นะ ให้แบบซ้อมกับทีมชุดใหญ่แล้วก็เดี๋ยวให้ลงเป็นตัวสำรองบ้างอะไรแบบนี้ค่อยๆพัฒนาในฐานะตัวสำรองของทีมชุดใหญ่ แบบนั้นแต่ตัวของลีอานบรูว์สเตอร์ เร่งรีบ เขาคิดว่าเขาอายุ20ปีแล้วเขาแบบถ้ามา ลงเป็นตัวสำรอง รอเล่นแค่บอลถ้วย มันขาดพัฒนาการนะอันนี้คือตัวของบรูว์สเตอร์เขาคิดแบบนั้นเองเลยนะครับ แล้วก็ถ้านั่งสำรองก็คงจะนั่งยาวโอกาสลงเล่นน้อยมากตัวของลีอานบรูว์สเตอร์แล้วก็ตัวของเอเย่นของลีอานบรูว์สเตอร์เนี่ยเขาก็เลยผลักดัน อ่ะเข้าไปแจ้งกับสโมสรลิเวอร์พูลว่าขอย้ายเถอะนะเอาขอย้ายขาดเลยแล้วกันเพราะว่า คือถ้าจะปล่อยยืม1ปีแล้วกลับมามันก็ไม่ได้มีอะไรพัฒนาขนาดนั้นนั้นขอปล่อยขาดขอให้สโมสรขายขาดแล้วเดี๋ยวใส่ออปชั่นซื้อขาดกลับมาในอนาคตก็ว่ากันไปนะครับ ทีนี้ นั่นแหละครับเขาบอกว่าเจนคอปก็ยอมครับเจนคอปยอมแล้วก็จะปล่อยให้ไปอยู่ในมือของคริสไวเดอร์กุนซือของ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะเฝ้าดูพัฒนาการอย่างใกล้ชิดและถ้าวันหนึ่งคิดว่านักเตะพร้อมเมื่อไหร่ จะใช้ออปชั่นดึงนักเตะกลับมาร่วมทีม นะนั่นคือข้อมูลจากทางเจมส์เพียสนะครับ นะทีนี้เมื่อวานนี้ผมเอาบทสัมภาษณ์ของเจนคอปมาให้ฟังไปแล้วว่าพูดถึงว่าปล่อยบรูว์สเตอร์เนี่ยเพราะว่าอยากให้นักเตะได้พัฒนาเต็มๆไม่อยากกักเอาไว้ ท่อนหนึ่งที่ผมลืมพูดก็คือ คล็อปบอกว่าถ้าเกิดผมรั้งบรูว์สเตอร์เอาไว้และไม่ยอมปล่อยให้บรูว์สเตอร์ ย้ายออกไปเนี่ยเท่ากับว่าผมเป็นคนเห็นแก่ตัว คือนักเตะเขาอยากย้ายด้วยนะครับอยากออกไปพัฒนาฝีเท้าตัวเองอันนี้หนึ่งเรื่องที่เพื่อนๆต้องทำความเข้าใจด้วยแล้วก็อ่ะโอเคไม่ว่าจะย้ายด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม เรามาดู ตัวนักเตะนะครับโพสต์ใน Twitter ขอบคุณทุกๆคนที่สโมสรลิเวอร์พูลนะครับเขาบอกว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้เรียนรู้นะครับได้เติบโตนะครับในฐานะผู้เล่นกับลิเวอร์พูลนะเขามีช่วงเวลาที่ยากลำบาก ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่บาดเจ็บยาวหรืออะไรก็ตาม นะครับ เขาก็บอกว่าเขาก็ผ่านมันไม่ได้ต้องขอบคุณทุกคนที่ลิเวอร์พูลที่แบบดูแลประคบประหงมเขานะช่วยเหลือเขาไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหนก็ตามและที่สำคัญเขาเชื่อว่าตั้งแต่วันแรกที่เขาอยู่กับลิเวอร์พูลจนมาถึงวันนี้ที่ย้ายออกไปเนี่ยเขาเป็นผู้เล่นที่เก่งขึ้นมากๆที่ดีขึ้นมากๆภายใต้ลิเวอร์พูลแต่ตอนนี้มันคือเส้นทางเดินใหม่นะ new chapter แล้วเส้นทางเดินใหม่ บทใหม่ในชีวิตเขาแล้ว เขาก็จะต้องไปลุยกับที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับก็เขาบอกว่าขอกล่าวอำลาอย่างสุดหัวใจสำหรับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับเขาก็รู้ซึ้งบุญคุณของสโมสรครับก็จากกันด้วยดีนะครับแล้วก็ถ้าวันหนึ่งเขาเก่งจริงลิเวอร์พูลซื้อกลับมาแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวนะ มันก็เป็นประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายนะครับแล้วทีนี้บางคนก็ถามว่าแล้ว ลิเวอร์พูลจะเฝ้าตามดูฟอร์มของบรูว์สเตอร์ขนาดนั้นเลยหรือเฝ้าตามครับ คือลิเวอร์พูลเราเนี่ยมีโค้ชคนหนึ่งที่ชื่อว่าจูเลียนวอร์ดนะครับจูเลียนวอร์ดเนี่ยเป็น หน้าที่เขาเอาง่ายๆใครก็ตามที่ปล่อยยืม เขาจะต้องติดต่อกับนักเตะที่ปล่อยยืมในทุกสัปดาห์รายงานผลเก็บยังไงยังไง อันนี้คือหน้าที่ของโค้ชคนนี้ครับที่ชื่อว่าจูเลียนวอร์ด ซึ่งจูเลียนวอร์ดเนี่ยจะตามบรูว์สเตอร์ด้วยคือปกติจะตามแค่นักเตะยืมตัวถูกไหมครับแต่ครั้งนี้ตามบรูว์สเตอร์ด้วยเพราะ แม้เราจะปล่อยขาดแต่อย่างที่ผมบอกเรามี option ซื้อกลับ มันก็กึ่งกึ่งการปล่อยยืมมาแหละ แต่เราได้ตังค์มาใช้23ล้านนะ อันนี้คือการขายแหละแต่ว่าในอนาคตอาจจะซื้อกลับ นั่นแหละครับ เจนคอปก็ยืนยันนะครับว่าไม่ต้องกลัวครับ นะว่าไม่ต้องกลัวเลยเดี๋ยวเรามีโค้ชที่ตามดูฟอร์มของ ทางบรูว์สเตอร์และติดต่อกับบรูว์สเตอร์ตลอดเวลาด้วย นะก็เป็นแบบนั้นนะครับ ก็ฝากอยู่ในมือคริสไวเดอร์ด้วยนะกันนะครับวันนี้เนี่ยเชฟฟิลด์เจออะไรวะ เชฟฟิลด์เจอกับอาร์เซนอลดังนั้น ฝากส่งบรูว์สเตอร์นะครับแล้วก็สอยอาร์เซนอลทีนะครับสำหรับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ <laughs> นะครับส่วนเลสเตอร์เนี่ยคู่แข่งของเราไม่อยากให้ได้แต้มเนี่ยเชียร์เวสต์แฮมนะครับวันนี้คืนนี้ นะ อ่ะมาดูกันที่10ผู้เล่นนะครับที่ลิเวอร์พูลเอ็กโคเขาทำสกู๊ปมานะครับที่มารอลุ้นกันน่าจะย้ายก่อนตลาดปิดย้ำอีกทีหนึ่งตลาดระหว่างประเทศสมมติอังกฤษไปสเปนสเปนมาอังกฤษเนี่ย ปิดวันที่5วันจันทร์นี้แต่ถ้าตลาดในประเทศอังกฤษซื้อกับอังกฤษด้วยกันเนี่ย ปิดวันที่16ตุลาคมนะครับ10คน มาดูมาโก้กูยิตอย่างเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วว่ามีทีมสนใจในพรีเมียร์ลีกแล้วก็ทีมจากลีกอื่นด้วยนะครับ ชากิรี่นี่ก็มีความสนใจแล้วก็มีความเป็นไปได้สูงมีลาซิโอมีโรม่ามีเซบีย่าที่ให้ความสนใจตอนนี้ มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะย้ายภายในวันจันทร์นี้เลยครับเพราะต้องเป็นตลาดต่างประเทศ แฮร์รี่วิลสันนะครับ นะ ก็ไม่แน่ถ้ามีทีมไหนยื่นข้อเสนอเข้ามา20ล้านเราก็อาจจะปล่อยเบนวูดเบิร์นน่าจะปล่อยยืมหรือไม่ก็ปล่อยขาดนะครับ นาธาเนียลฟิลิปเช่นกันไม่ปล่อยยืมก็ปล่อยขาดมีทีมในแชมเปี้ยนชิพสนใจ ลาลูชี่นี่ก็ต้องอาจจะต้องปล่อยขาดครับสัญญาหรือปีเดียว เฮอร์บี้เคนนี่ก็น่าจะปล่อยยืมหรือไม่ก็ปล่อยขาดเรียมวิลล่าเช่นกันนะครับ ไวนาดุมแม้ว่ามีทิศทางที่จะอยู่กับทีมแบบแทบจะ 100% แล้วล่ะ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วผมว่านะแต่เอ็กโคเขาบอกว่าคุณก็ประมาทไม่ได้ถ้าอยู่ดีๆจะพลัดจับผลูโรนัลด์คูมันมายื่นซื้อท้ายตลาดใครจะไปรู้วันจันทร์เนี้ยดังนั้นถ้าผ่านวันจันทร์นี้แล้วก็ไม่น่าจะไปไหนละลุ้นวันจันทร์ถ้าวันจันทร์ไวนาดุมไม่ไปจบก็คือไม่ไปไหนแล้วเซฟฟานเดนเบิร์กน่าจะปล่อยยืมครับปล่อยยืมไปพัฒนาฝีเท้าต่อนะครับอายุเพิ่ง18ปี มาดูข่าวลือจ๋าๆนะครับทางด้านสปอร์ตเนี่ยสื่อในประเทศสเปนบอกว่า ทางด้านโรนัลด์ ฮูมันนะครับโค้ชของบาร์ซ่าเนี่ย เขาพร้อมพิจารณาปล่อย ทางด้านอุสมานเดมเบเล่นะแต่ต้องได้ค่าตัวที่ดีอ่ะ ซึ่งเขาก็เชื่อมโยงว่าลิเวอร์พูลกับแมนยูสนใจแต่ว่าผมจะบอกเพื่อนๆอย่างนี้ว่าเราได้โชต้ามาแล้ว เราคงไม่ไปเอามาเพิ่มอีกคนนึงหรอกแล้วเขาจะขายในราคาที่แพงเลย 60-70 ล้านเนี่ยผมว่าลิเวอร์พูลไม่เอาแล้ว แต่แมนยูเนี่ยมีความเป็นไปได้นะเพราะว่าถ้าแมนยูไนเต็ดพลาดซานโชเขาอาจจะเบนมาเอาคนนี้ดังนั้นลุ้นกันดูภายในวันจันทร์เนี่ย จบวันจันทร์เมื่อไหร่เนี่ย น่าจะรู้ว่า ตัวของอุสมานเดมเบเล่จะไปแมนยูหรือเปล่าแต่กับลิเวอร์พูลไม่แน่นอนส่วนคนที่หวังเอ็มบัปเป้ไว้มาดูจากนักข่าวคนดังอย่างฟาบริซิโอโรมาโน่ก่อนหน้านี้เคยมีข่าวว่าลิเวอร์พูลเราติดต่อ ไปยัง เอเย่นติดต่อไปยังตัวเอ็มบัปเป้อยู่บ่อยๆนะ ว่าเฮ้ยเดี๋ยวปีหน้าเราจะไปเซ็นเองมาร่วมทีมนะหรืออะไรเงี้ย แต่ล่าสุดโรมาโน่บอกว่า ในข้อมูลของเขานะครับโรมาโน่นักข่าวคนนี้ดังมากน่าเชื่อถือมากๆบอกว่า ลิเวอร์พูลไม่เคยติดต่อไปหา ยังไม่เคยติดต่อไปหาเอ็มบัปเป้เลยดังนั้น อย่างที่บอกนะครับ นะมันอาจจะไม่จริงนะครับข่าวลิเวอร์พูลกับเอ็มบัปเป้อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ส่วนแมนยูไนเต็ดนะครับคนที่ใกล้จะคว้าตัวเนี่ยเป็นคนนี้ครับตอนนี้คุยกันไปเยอะมากๆแล้วมีโอกาสเซ็นสัญญากัน2ปีรับค่าเหนื่อยมหาศาลนั่นก็คือเอนดินสันคาวานี่แมนยูไนเต็ดจะเซ็นมาแบบฟรีๆนะครับเป็นนักเตะ free agent อยู่ นะพวกเขาซื้อกองหน้านะครับ ได้มาแบบฟรีๆนะเดี๋ยวรอดูเปิดน่าจะเร็วๆนี้แหละน่าจะตกลงกันได้ อ่ะทีนี้ผมแจ้งสำหรับคนที่ สั่งเสื้อช่องโคตรแอ็คไว้นิดนึงนะครับนะหลายคนถามเข้ามาว่าเสื้อได้วันไหน ใกล้ได้แล้วครับเสื้อเนี่ยตามร้าน ผมติดต่อร้านไปแล้วร้านบอกว่าน่าจะได้วันที่5ตุลานะ5ตุลาคมก็คือวันจันทร์นี้เสื้อน่าจะมาถึงผม ดังนั้น ผมน่าจะจัดส่งเสื้อได้หลังจากวันที่5อาจจะเป็นวันที่6วันที่7จะเริ่มจัดส่งเพราะว่าผมต้องมาแพ็คของด้วยแล้ว ของเป็น เสื้อ200กว่าตัวให้เวลาผมนิดนึงเนาะเอาเป็นว่าหลังจากวันที่5อาจจะ6 7 8แถวเนี้ยน่าจะเริ่มส่งแล้ว6 7 8ย้ำอีกทีนึงนะน่าจะเริ่มส่งดังนั้นรอนิดนึงนะครับได้แน่นอนสำหรับทุกคนนะ อ่ะวันนี้ ก็ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกสักรอบแล้วกันนะครับแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บยาหม่องสุภายตาทองทองก็ฝากไว้ด้วยนะครับรวมไปถึง Premium Craft Pizza ด้วยนะครับพิซซ่าสไตล์นิวยอร์กแท้ๆนะครับใครที่สนใจนะครับในกรุงเทพก็ไปกินที่ร้านได้นะครับมี4สาขานะครับ A1 RE นี่ก็เพิ่งเปิดใหม่หรือโทร 02105 455 นะครับการันตีความอร่อยนะครับ รวมไปถึง นะครับ หมดแล้วครับประมาณนี้กด Subscribe ในช่องของผมด้วยนะครับโคตรแอ็คทันข่าวลิเวอร์พูล Facebook IG Twitter ก็ search ตามเนี้ยเจอเหมือนกันติดตามได้ทุกช่องทางวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับ